เฮ้ยไอชิบหายเพื่อน
อะไร
ซวยและไอสัตว์
ฮะ
อะไร <laughs>
ไหน อยู่นี่
ลืมอัดเหรอ
อัดแล้วแต่ว่าเหมือนจะไม่ขึ้น <sighs> อ๋อนี่ไงนี่ไงมันขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเคโอเคไป
กูว่ากูหลุดแน่อีกอ่ะกูว่ากูหลุดอีกอ่ะ <laughs> ว่าแล้ว
อ้าว
เปลี่ยนทุกแมปหลุดทุกรอบ
ไอ้เหี้ย อันนี้ไงมาแล้วนี่
ไม่รู้
เออมาแล้วมา
เอา
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วมาแล้ว
กดเข้าอย่างไว
เฮ้ย เกมหายครั้งมันเลย
เฮ้ยมีกระสุนลูกซองนี่
ไหนนะขอ
ตรงนี้
ตรงพื้นอ่ะเออ
Hello there.
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเด็กติดยาเด็กติดยา
เฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ลุมตีลุมตีมันลุมตีมันลุมตีดิตีดิตีดิตีตียิงตีตียิงโอ้โห
กูอยู่ด้านหลังแล้วกันนะ
กลับไปกูได้เหรียญกล้าหาญแน่ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าลุมตีมันดิตีมันดิตีมันดิเออตีมันดิเออเออโอ้ยเด็กติดยา
อะไรอะไร
มาดิมาดิ
เอ้ย
เฮ้ยมีอูซี่
ไหน
เนี่ยตรงพื้นอ่ะใครจะเอา
เก็บไม่ได้ต้องมึงต้อง
กูเอง
donate มึงต้อง donate ให้เกมเขาเถอะเออ
อ๋อ ต้อง donate donator only weapon
Pay to win ไอสัตว์ เฮ้ยนี่มีเด็กติดยา
เอ้ย
ทุบเลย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 อย่าหยองอย่าหยองโอ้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 ทุบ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 อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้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 ทุบเลยทุบเลยโถ่
ไปไปไป
พวกกระจอก
อะกลัว
เย้ยเออ
โอ้ยเหนื่อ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 ย
เย้ยตำรวจอ้วนไอสัตว์ทำเหนื่อย เหนื่อยโอเคนี่เหนื่อยโอ้ย เอออะไรอ่ะ เฮ้ยเด็กติดยาเด็กติดยาทุบเลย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 ทุบทุบทุบช่วยกัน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 ทุบโอ้ยกูใคร มีคนหนึ่งโอ้ยไอ้เหี้ย ทุบเลยโอ้ย ไอสัตว์เจ็บ อุ้ยเด็กติดยา เย็ดมาก
เอาเขาจะฟักไอ้เหี้ยก็ทายเดียวกันดีกว่าไอ้
เย็ดมากเย็ดมาก น้อยซะอีเหี้ย อย่าเล่นยาเข้าใจไหมเป็นเด็กเป็นเล็ก เอ้ยเด็กติดยา ตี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 อีกองตีอีกองตี เย็ดแม่
ซ้ำศพแม่ง
สัตว์โคตรเถื่อนเลย ไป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 
เอาไป
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อะไร เป็นที่เลยเป็นที่
ตายซะอีเหี้ย
นะ
เลย จะเอ๋ตัวเองเอ้า
มา กระโดดแล้วนั่ง
โอเคได้ละ
เป็นตำรวจอย่าอ้วนอย่าอ้วน เฮ้ยบ้านทรงไม่ดีเลยอะถือไม้ไว้
ไม่เคยจะตรวจอ้วนเหรอ
จะฟาดทุกอย่างที่ขวางหน้า
มีของปะ
ดูอยู่
อุ้ย magazine
นี่ไงเอ้ยไม่ใช่
ทำไมไม่เห็นวะ
เฮ้ย
เอ้ยทำไมกูไม่เห็นวะ
เอ้ยนี่มีปืนลูกซองมีปืนอะไม่ได้กระสุน
ไหน ไหนเอา เฮ้ย ของกูเต็มแล้ว ส่วนกูเต็มเออเก็บไป
กลับก่อนไปดูอีกทางนึง
นะ เฮ้ย นะ
มีอะไรป่ะไม่มีเหรอ
ตรงนี้มีเข็มฉีดยา
อ๋อกูจึกก่อนกูจึกก่อน
อิงปืดเลยอิงใช่เลย
เฮโรอีนเต็มตีนเตีย วู้ ยอดจริงไปเร็ว ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย
นำไปดิเหี้ย
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้พ่อมึงเต็มเลยข้างล่าง โอ้แก๊งคุณย่า reload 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 reload
มามา
โอ้ยเหี้ยไม่พ้นนะเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ออกไปอีหน้าผี เอ้า
ช่วยด้วย
กูรอดอยู่คนเดียวแล้วนี่
กูอะจำได้นะว่ามันจะมีทางที่แบบว่ากระโดดคอนไดที่มันหักอะ
ช่วยด้วย
ไม่
แต่กูไม่คิดว่ามันจะแบบว่าเราเดินแล้วมันจะต้องตกลงไปอะไอ้เหี้ย
จำได้ทุกคน กูก็จำได้ไอ้คุณก็จำได้
กูก็จำได้แต่กูไม่คิดกูคิดไม่ถึงว่ามันจะหัก
ไม่มีใครเดินเลยไอ้สัตว์
คือเรื่องมันต้องกระโดดข้ามไปไงแต่มันหักไงไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย ลงไปแล้วตายหมด
เอาไปตก
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมากูไม่ไปกูไม่นำ
เดี๋ยวนะ
กระสุนกูหมดแล้วเนี่ย <laughs> ยิงคุณป้า
อ้าวปืนนี้ไปเอาปืนนี้ไปเอาปืนนี้ไป
มันต้องกระโดดไงอ่ะกระโดดแล้วก็
กระโดดแต่คนนะ
มันกระโดดไงอ่ะ
กระโดดแล้วกดนั่งไง
กระโดดกดนั่งโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
โอ้ย
Help over here!
<laughs> เฮ้ยกด อะไรอ่ะกดอะไร
This way! Help me!
อ๋อนี่ C
แป๊บนึง
Help me!
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ นึง
There's something here! Help!
This way. Help! This way. Help! There's something here. There's something here. There's something here. Get over here. Help! Help!
เอ้ยมันต้องทำไงอ่ะ
Help!
มันกระโดดไม่ไปอ่ะ
กระโดดแล้วก็กดนั่ง
มึงยืนตรงขอบเลยก็ได้ไม่ต้องวิ่งชาร์จมา
กระโดดกระนั่งเหรอ โอเค
Help!
ยืนตรง
เออได้แล้วได้แล้ว
เป็นตำรวจอย่าอ้วนอย่าอ้วน เสียงเฮียอะไรอะ
ไปเลยไป เฮ้ยอย่าหลุดนะ ขอร้อง
โอ้โห
เฮ้ย
รีบมาหากูด่วนเลย
หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว
กระโดดอีกแล้วเอาเลย
รีบมาหากูด่วนเลย
ฮะ
พูดตรงๆว่ากูไม่โอเค
มีของดีๆปะ
ไอ้คุณอยู่ไหนอ๋อใครอยู่เลย
มี ของดีๆปะ
เนี่ยไอ้เฟิร์สจึกยาเลยยาเต็มพื้นเลยเนี่ย
นะ
เอ้า
ได้เลย
ไหนยาอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงพื้นอ่ะ
กระบองเหรอกระบองใหม่เหรอ
ไอ้กระบอง
เอาขอนไม้ไอ้เหี้ย
ยาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกระบองมันทำจากพลาสติกอะ
ลูกซองใครอ่ะไม่เอาลูกซองไม่ใช่เหรอ
กูมีอยู่แล้วอ่ะ
มีอยู่แล้วอ่ะกระสุนเต็มแล้ว
ค่อยวิ่งกลับมาเอาตอนหมดก็ได้
เก็บอีกสักอัน
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บอีกสักอันแล้วกัน อ๋อมันเป็นกระสุนให้ไงถ้ากดเข้าไปอ่ะ
เอาเหรอเอาชิบหาย
ว้ายได้กระสุนฟรี
เอาละกูมีไม้หน้าสามแล้วกูไม่เกรงกลัวที่จะใช้แบบเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงหัวมันตายซะไอ้หน้า หี เอาไอ้ แม็กหนึ่งอะกว่าแม่งจะตายไอ้เหี้ย เอ๊ะกูเห็นแวบๆเพื่อนเอ้ยมึงรอตอนฟ้าผ่ามึงจะเห็นตัวอะไรอยู่ไกลๆ
ไอ้เหี้ยจวนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่ใช่แกจูออนไอ้สัตว์เอ้ยมาตั้งผีไทยผีญี่ปุ่นเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ตายแล้วตายแล้วใครตีกูเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
มา มา
ปัง
ตายซะไอ้เหี้ย
มา
แล้วลูกซองที่ตอน reload
มาดิมาดิ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยยิงไอ้หัวน้ำเร็ว
เฮ้ยมันเดินมาแล้วเป็ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่บอกกู
เฟส
ยิงอยู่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  ยิงอยู่ยิงอยู่ หมดแล้ว
อ่า
หมดทุกปืนเลย
มาถึงผีหมดเหรอ
หมดปืนลูกปืนเนี่ยไอ้เหี้ย
กูมีเยอะนะแต่กูรอยิงอยู่
ส่วนใครเอาใช้เก็บเลยเก็บเลย
เก็บไปก็ได้
เฮ้ย
Reload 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 reload
โอ้โหไอ้เหี้ยแค่สี่นัดแม่มึง
ไม่รู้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  เฮ้ยเขาน่ะ ตายตายตาย
กูเองก็ได้ มา
reload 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 ข้างหน้ามี snipe อ่ะใครเอาเปล่า
กูเอง
โอเค
ใช่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
ทำไมกูมีสองกระบอก
ซ้ายซ้ายไปซ้าย
โอ้ยอย่าเด้อ
กูเองกูเองกูเองกระสุนเยอะ
เอ้ยมันต้องงี้ดิวะ พ่ออีกต้นหนึ่ง
โอ้ยเป็ดเดินตามหลังเราฮัลโหล
ฮะ
ไปไปดีกว่า
ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี ผมยิงให้อยู่ผมยิงให้อยู่ผมยิงให้อยู่
ลูกซองไม่มีใครเอา
เฮ้ยเป็ดมันตามมานะ
เหรอ เอ้ยกระสุนลูกซองกระสุนลูกซองโอเคโอเควิ่งไปวิ่งไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออเป็ดตามมา เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไม่มีใครเอายาเหรอ
ก็มีกันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเป็ดมันวิ่งมาแล้ว
คุณวิ่งตามมาเร็ว เอ้ยมันมีจูออนด้วย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ววิ่งไอ้คุณโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งเลยฝ่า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 เลย
วิ่งแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ฝ่าเลย
ไปแล้ว
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดฝ่าเลยฝ่าเอาไอสัตว์เอาแล้วเอาแล้ว
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยกระสุนเยอะกระสุนเยอะแล้วขอเวลาปั๊มยาก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะ
ขอปั๊มยาก่อนแป๊บนึง
เจอกันที่โลกหน้าเธอไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
ยัดยายัดยาเลย อังนะต้องยิงต้นนี้ โอ้ เออไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปด่าต่อไปเถอะไอ้เฟิร์ส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเกิดใหม่มีของให้
ถือว่าเป็ดอุ้มไปคุณมา
โอ้โห
เอากูไม่มีกระสุนแล้วมึงให้ปืนนี้กูมาทำไมอ่ะ
มันเกิดมา มันเกิดมาก็เอากูเลย
เอ้าแม่งบลิงได้ด้วย เอ้ยเอ้ยมันล่องหนนะ ไอ้ผีบ้า ทุกคนถือไม้ไว้ทุกคนถือไม้ไว้
อะไรอ่ะ มันแห่อะไรใส่กูอ่ะเอ้ยจะตายแล้ว
มันล่องหนได้ มันล่องหนได้ทุบมันทุบมันมันอยู่ไหน นั่นกูเพื่อน มีอีกตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
What รอดได้ไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยมึงเดินตับ
ไอ้เหี้ยปืนกูเก็บไปทำไมเนี่ย
ไอสัตว์แม่งเกิดมาให้กูถือลูกซองลูกซองกูไม่มีกระสุนไม่กูยิงใคร